ดีมากค่ะวันนี้ไปไม่ว่าจะฟ้าฝนหรือว่าแดดอะไรก็ตามพี่วินบัดดี้สู้สุดๆเอาใจช่วยแบบว่าเข้าไปออกมาเข้ามาออกไปแบบสนุกมากค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนลุคของพวกเราทั้ง3คนนะคะอย่างน้องๆเนี่ยน้องๆก็จะแบบ โชว์เซ็กซี่เล็กๆแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นการฉีกแนวแล้วก็คือแหวกไปเลยเนาะอย่างแบบ
แปลกไปเลย
ใช่
ได้มีแบบอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างพี่ไมค์ก็จะเป็นแนวเซ็กซี่อยู่แล้ว แต่ว่ารอบเนี้ยก็จะคือมีความเซ็กซี่ที่แบบ
สดใส
เฮ้ยมี sex appeal มากกว่าปกติ แต่ว่าของพวกเราก็จะเป็นแนวน่ารัก แต่ก็ยังมีความเซ็กซี่เล็กๆเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เบา
ค่อยได้ใส่ชุดอะไรแบบนี้อยู่แล้วอันนี้จูนจะยังมีความแบบ
ๆอะไรแบบนี้ใช่ จะมีความแบบเผ็ดอะไรเปรี้ยวๆนิดๆอินเตอร์อินเตอร์ใช่
แต่ของเราก็จะเป็นกระโปรงแล้วก็จะ
ถ้าอย่างเธอก็จะเป็นสาวหวานๆหน่อยในออฟฟิศอย่างไมค์ก็จะแบบเป็นสาวมั่นใส่สูทใส่กางเกงอย่างเงี้ยค่ะใน
สาวหวาน
Dare to Love นะคะแต่ว่าพอพวกเรามาโดนจับแต่งตัวอย่างเงี้ยก็เอ้ยมันฉีกแนวมันแบบหนูเองตัวหนูเองหนูก็ชอบตัวเองในลุคนี้นะรู้สึกว่าแบบเหมือนแบบฝอฝอดีอะไรเงี้ย
ดีดีค่ะ
ก็ฝากพวกเรานะคะแก๊งออฟฟิศนะคะอย่างน้องจูนเนี่ยก็จะแบบ มีความมั่นอกมั่นใจแล้วก็แฝงตัวเข้ามาในออฟฟิศเรานะคะด้วยเจตนาอะไรก็แล้วแต่ก็ฝากพวกเราด้วยนะคะอย่างเราสองคนก็จะเป็นคู่หูคู่กัดกันด้วยความที่ว่ามีหัวหน้าเป็นคู่แข่งกันเราก็จะแบบ
คู่แข่งกัน
ไม่ค่อยจะถูกกันแต่ว่ามันจะ
ใช่ จะมีจุดอะไรสักอย่างที่ต้องดูต่อไปเรื่อยๆค่ะ
มีอะไรสักอย่าง ต้องดูก็อาจจะเกิดความน่ารักขึ้นก็อยากให้ทุกคนติดตามชมพวกเราแก๊งออฟฟิศนะคะ
ฝากด้วยค่ะ
Dare to Love ให้รักพิพากษานะคะ
ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ